ครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาตำหนักของแม่เทพเนาะอยู่วัด บ้านบะยาวตำบลบะยาวบ่เป็นวัดเนาะครับที่ตำหนักของเพิ่นเนาะ บ้านบะยาวตำบลบะยาว อำเภอวังสามหมอมื้อนี้ก็ เพิ่นก็ล่ำบวงสรวงของก็แล้วว่างั้นเนาะล่ำบวงสรวงของก็แล้วว่างั้นเนาะ ครับญาติธรรมสายบุญเพิ่นก็หลายครับมื้อนี้
อินอิน อิน
ครับมื้อนี้เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภเนาะหลวงปู่เพิ่นมาประทับ เพิ่นมาประทับก็ได้
อีลิ้นเลยบ่มาเลย มันเล่นเก่งอยู่
นี่เนาะครับเพิ่นได้เนาะ ล่ำบวงสรวงแล้วปู่เพิ่นก็มาประทับร่างคือเพิ่นได้750เนาะครับเพิ่นได้750 517เนาะครับเนาะกับ16 16กับ15 16 15 15บ่ได้เขียนลงนะครับเนาะ ได้16 15ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับเด้อ15 16เนาะ
ย่าเขาไปหาเอาไป
750 517เพื่อเฮาติซื้อสลับซับกันก็ได้เนาะครับเนาะ51ก็ว่าได้15คือเที่ยว57ก็ว่าได้เนาะ เฮาก็มาซื้อสลับซับกันเข้าไป คือเลขที่เพิ่นให้มื้อนี้ก็คือตัวนี้เนาะครับ คือตัวนี้แหละ <coughs> ครับเมื่อนี้ละ เพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะไปลุ้นน้ำกันวันที่16วันที่16มกราเนาะวันที่16มกรา ขอให้ไปลุ้นน้ำกันเด้อครับเด้อ เมื่อนี้ก็เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภละ คือ ที่ตำหนักของแม่เทพเพิ่นก็ คือถวายบวงสรวงพระประธานแล้วก็ล่ำถวายเนาะหลวงปู่เพิ่นก็มาประทับร่างให้ เพิ่นก็ได้750 51เนาะครับเนาะ515บ่ได้เขียนเนาะครับ515บ่ได้เขียน515ก็มีแล้วครับเด้อ151ก็ได้เนาะ แต่นี่ก็ได้16 61ก็ได้ต่างหากเขาซื้อกลับเนาะ15 15บ่ได้เขียนเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ วิจารณญาณในการรับชม คือผู้ที่เข้ามาชมในช่องของแอดก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับเด้อ งวดนี้ก็ขอให้ลำลำรวยๆน้ำกันวันที่16มกราคมนี่ละ ขอให้มาลุ้นน้ำกัน750 517 16เนาะครับเนาะ เดี๋ยวแอดที่เขียน15ให้เบิ่งเนาะ บ่ทันได้เขียน15มาลุ้นน้ำกันเนาะครับ15ก็ทันได้เขียนเดี๋ยวที่เขียนให้เบิ่งครับ ครับ151ก็มีแล้วครับเด้อ151เนาะ151 16 517เนาะครับ750เมื่อนี้องค์ปู่มาประทับร่างเนาะ องค์ปู่มาประทับร่าง นางรำเมื่อนี้คืออยู่ที่ตำหนักของแม่เทพเนาะ บ้านบะยาว ตำบลบะยาว อำเภอวังสามหมอเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้มา ขอโชคขอลาภน้ำเพิ่นคือเพิ่นมาบวงสรวงพระประธานใหญ่ก็เลยร่ำบวงสรวงก็พอดีเสร็จสิ้นไปว่างั้นเนาะ หลวงปู่มาประทับก็คอยเบิ่งนะครับเด้อ นี่แหละครับ ครับมาส้มน้ำกันเนาะ ส้มกันอีกเนาะครับ มื้อนี้ก็ เพิ่นร่ำบวงสรวงก็พอดีแล้วว่างั้นครับ องค์ปู่ก็มาประทับร่างคือเพิ่นเข้าทุกงวดเนาะครับเนาะ แม่เทพบ้านบะยาว ตำบลบะยาวเนาะ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเพิ่นก็เข้าทุกงวด งวดนี้แอดก็ได้มา ขอตัวเด็ดน้ำเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นได้ตัวใดเนาะก็พอดีบวงสรวงแล้วก็พอดีองค์ปู่มาประทับร่าง ก็เลยเพิ่นก็เลยให้เนาะมาประทับร่างนางรำเพิ่นล่ะ หลวงปู่อยู่ดอนตะปูที่แอดได้เคยได้มาปั้นให้เพิ่น ตั้ง6-7 ปีขึ้นหลังเนาะ ว่ามีผู้ มาทุบร่างของเพิ่น ซุ่มเป็นว่าซุ่มขี้ยาก็ว่าได้เนาะครับเนาะมาทุบร่างแล้วเพิ่นก็เลยว่าอยากได้องค์ใหม่ เพิ่นก็เลยมาเข้าประทับร่างนี่ล่ะเพิ่นอยากได้องค์ใหม่ แต่ก็ ซุ่มกรรมการเพิ่นก็ทาบทามแอดไว้อยู่ดอกอยากให้มาปั้นอีกไหมแต่แอดก็ ว่าติดงานอยู่แต่จังใดก็ ถ้าหากบ่ยากทางพุ่นเนาะขอครูบาอาจารย์ได้ทางพุ่นก็คงสิได้มาปั้นให้อยู่ ถ้าหาก ครูบาอาจารย์เพิ่น อนุญาตให้มาปั้นเนาะเพิ่นอยากได้องค์ใหม่เพิ่นว่า คือก็มาทุบแขนค้อนตีเนาะแขนหัก คนกี่เหล่าเมายาเขามาจังใดก็บ่ฮู้เนาะแต่เพิ่นก็มาประทับร่าง ซุ่มนั่งล่ำเพิ่นนี่ล่ะมาประทับร่างก็เลยว่าอยากได้ปั้นองค์ใหม่ ปั้นองค์ใหม่ รอๆว่าซั่น แต่ก่อนนี่แอดก็มาปั้นเป็นรูปร่างผู้เฒ่าเนาะ ม้วยผมเป็นรูปร่างผู้เฒ่า แต่ถ้าหากมาปั้นอีกชุดนี้ก็ อยากได้รอๆว่าซั่นเพิ่นว่า อยากได้รอๆก็ถ้าหากครูบาอาจารย์เพิ่นอนุญาตให้มาปั้นเนาะช่วงนี้ก็ ปั้นอยู่พญานาคอยู่วัดด่านเม็ก ปั้นพญานาคอยู่วัดด้านเมฆแล้วก็ติลงไปวัดบ้านน้อยนาดูน ถ้าหากบ้านอาจารย์มืดอยู่วัดบ้านน้อยนาดูนเพิ่นอนุญาตให้มาก็คงสิได้ให้มาเนาะครับเนาะเพราะว่าเว้าค้างคากันไว้ตั้งแต่ออกพรรษาพุ่นเนาะ ช่วงนี้ก็ เว้าค้างคากันไว้อยู่เพราะว่าเพิ่นก็เขียวอยู่เนาะเพิ่นเขียวอยากให้ปั้นของเพิ่นให้มันแล้วอยู่ทั้งถ้ำจำลองทั้งพญานาค ปู่นาคคู่หนึ่ง พระอินทร์เทวดานางฟ้า แล้วก็ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเนาะครับเนาะ กับปู่เทพอุดร ก็หลายอย่างหลายแนวเนาะอาจารย์มืดเพิ่นติปั้นก็เลยเพิ่นก็เลยอยากเขียวอยู่ด้านเมฆ อยากให้แล้วอยู่ด้านเมฆแล้วก็ ติลงไปบ้านน้อยนาดูนเนาะครับเนาะ ถ้าหาก กรรมการอยู่บ้านบะเหย้าเพิ่นไปขอได้ก็ ติได้มาปั้นองค์ปู่ให้เพิ่นใหม่ เพราะแอดก็เคยได้มาปั้นให้เพิ่นแตะก่อนๆหลายปีแล้วละ มีปีนี้ละ ก็ได้มาเยี่ยมมายาม บ้านบะเหย้าอีกเทื่อสองเนาะ ก็พอดีบ้านบะเหย้านี่ก็คือแม่เทพนี่ล่ะเพิ่นได้มา บวงสรวงอยู่ที่ตำหนักของเพิ่น ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ ถือเลขแทบทุกคนเนาะครับเนาะ ให้ว่าถือทุกคนเนาะครับเนาะที่มานี่ มาบวงสรวงมื้อนี้มาในงานมื้อนี้มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาของเพิ่นหมด ที่ถือเลขได้โชคดีนำกันมาได้หลายคน เต็มอยู่เนาะครับมื้อนี้เนาะมีแต่ผู้โชคดีทั้งนั้นครับ งวดนี้มาลุ้นนำกันอีกแล้วครับเด้อมาลุ้นนำกันอีก750 517 16 515เนาะครับเนาะ ครับไปส้ม ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเนาะครับเนาะลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมากหน้าหลายตาครับ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น ครับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเนาะครับเนาะ มากหน้าหลายตามือนี่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น ที่ถือเลขนำกันมางวดก่อนเนี่ยก็ถือแทบทุกงวดเนาะครับเนาะ งวดนี้ก็มาลุ้นนำกันอีก คืออยากต้องให้เบิ่งล่ะ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็มากหน้าหลายตาผู้เมียกับเมียเนาะครับเนาะ นี่แหละครับที่ตำหนักของเพิ่น มาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อตัวที่แอดบอกเบิ่งหั่นละ มื้อนี้ก็ ครับ คือญาติธรรมของเพิ่นเนาะ สายบุญของเพิ่น เพิ่นก็มามื้อนี้กับผู้เมียกับเมียเนาะครับ ผู้อยู่ก็ยังคือบ้านละ มากหน้าหลายตาเนาะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้โชคๆกันหมานเนาะครับเนาะวันที่16มกราคมมาลุ้นน้ำกัน750 517 16 151เนาะครับเนาะมาลุ้นน้ำกันงวดนี้ละ ขอให้ท่านผู้ชมที่เขามาชมในคลิปช่องสังวาลงานปั้นขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดนะครับเด้อ ลำลำเรื่อยๆงวดนี้ละ วันที่16มกราคมละ ขอให้สุขีสุขขังสตังเต็มท้องเต็มไทยเรือใส่เรือซอยวิทย์หนีวิทย์สินเนาะครับเนาะ ปีใหม่ก็มาฮอดแล้วขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ